พระประสงค์ของพระเจ้าเป็นอย่างนี้คือ ให้พวกท่านเป็นคนบริสุทธิ์ คือให้เว้นจากการล่วงประเวณี สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังที่รักทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสถานีบ้านพระพร ประจำวันที่ 15 พฤศจิกายน 2023 สำหรับพระพรที่จะนำมาแบ่งปันในวันนี้นะคะ เขียนโดยอาจารย์นายแพทย์วรุณ เลาหประสิทธิ์ ซึ่งหัวข้อที่เราจะนำมาแบ่งปันในวันนี้คือ พระเยซูมีชีวิตเพื่อพระสิริของพระบิดา คุณผู้ฟังที่รักทุกท่านคะ พระเยซูทรงยืนอยู่ที่ทางแยกของถนน ว่าพระองค์จะทำให้พระประสงค์ของพระเจ้าสำเร็จและนำพระสิริไปสู่พระเจ้า หรือพระองค์จะยอมถอยหลังและมีชีวิตที่สะดวกสบายและมีตัวเองเป็นศูนย์กลาง ท่านก็ต้องประสบการณ์ต้องตัดสินใจเหมือนที่พระคริสต์ต้องประสบ ท่านจะมีชีวิตเพื่อจุดมุ่งหมายของท่าน ความสะดวกสบายและความเพลิดเพลินใจ หรือท่านจะใช้ชีวิตที่เหลือเพื่อพระสิริของพระเจ้า และรู้ว่าพระองค์ได้สัญญาที่จะให้รางวัลอันเป็นนิรันดร์ให้กับท่าน ท่านจะเลือกอย่างไรคะ พระคัมภีร์ได้กล่าวว่า ผู้ใดที่รักชีวิตของตนก็ต้องเสียชีวิต และผู้ที่ชังชีวิตของตนในโลกนี้ ก็จะรักษาชีวิตนั้นไว้นิรันดร์ ในยอห์นบทที่ 12 ข้อที่ 25 ค่ะ นี่เป็นเวลาที่เราจะได้ตัดสินใจเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ ว่าเราจะมีชีวิตเพื่อใคร เพื่อตัวตนเอง หรือเพื่อพระเจ้า เราอาจจะรู้สึกลังเลใจ และสงสัยว่าเราจะมีกำลังที่จะมีชีวิตเพื่อพระเจ้าหรือไม่ คุณผู้ฟังที่รักทุกท่านคะ อย่ากังวลไปเลย พระเจ้าจะประทานสิ่งที่จำเป็นสำหรับเราหากเราเพียงแค่ตัดสินใจเลือกที่จะมีชีวิตเพื่อพระองค์ พระคัมภีร์กล่าวว่า ด้วยเห็นแล้วว่าฤทธิเดชอันศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์ ได้ให้สิ่งสารพัดแก่เราที่จะมีชีวิตและทางที่เป็นอย่างพระเจ้า โดยรู้จักพระองค์ผู้ได้ทรงเรียกเราให้ถึงสง่าราศีและคุณธรรม กล่าวไว้ใน 2 เปโตรบทที่ 1 ข้อที่ 3 ค่ะ คุณผู้ฟังที่รักทุกท่านคะ เราก็ดำเนินรายการมาถึงช่วงที่เราจะอธิษฐานร่วมกันนะคะ ข้าแต่พระเจ้า ขอพระองค์ทรงโปรดเสริมกำลังข้าพระองค์ทั้งหลาย เมื่อเรานั้นจะต้องอยู่ในเหตุการณ์ที่จะต้องตัดสินใจ ข้าพระองค์นั้นขอเลือกที่จะเดินติดตามพระองค์ ขอเลือกที่จะถวายพระสิริแด่พระเจ้าเหมือนอย่างที่พระเยซูทรงทำ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอขอบคุณท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับฟังรายการในวันนี้ สำหรับวันนี้ต้องจากลากันไปแล้ว แล้วพบกันใหม่ในวันถัดไป ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่าน สวัสดีค่ะ